สวัสดีครับไม่เจอในเกม Lineranger นะครับสำหรับวันนี้ก็มาทำการทดสอบนะครับ ก็จะเป็นนะครับ การใช้ตัวนะครับเดนจินะครับ ก็ตอนนี้นะครับทำเลือดอยู่นะครับ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ ก็จะมาทดสอบความสามารถนะครับ ว่าจะสามารถรับมือกับตัว damage ได้ขนาดไหนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะอึดถึกทนขนาดไหนก็มาดูกันนะครับ ก็หลังจากที่ทำนะครับเป็นบวกสองนะครับ ความสามารถก็ถือว่านะครับ ได้ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ได้นะครับอ่า กันนะครับหิมะน้ำแข็งนะครับ ประมาณพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนะครับ เฮือกสุดท้ายหรือว่าเป็นนะครับฟื้นพลังน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับขอทดสอบในแบบนี้นะครับว่า จะสามารถรับ damage ได้หนักขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่านะครับเกียร์ที่เอามาใช้งานก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่มีคุณภาพมากๆนะครับ เท่าที่มีใน ไอ ดี นี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูความสามารถคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นกระโดดนะครับ ทำ damage กระเด็นถอยหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความสามารถที่สองนะครับเป็นนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่นะครับ เป็นอมตะห้าวิแล้วก็นี่นะครับ เกาะเลือดนะครับ ถ้าตัวไหนนะครับ มีความสามารถในการล้าง buff นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีผลนะครับพวกเกาะเลือดอะไรก็จะโดนลบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเซตคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็เอาเป็นนะครับ ตัวม็อบนะครับเก้าดาวนะครับ มีอัปเกรดท่าด้วยนะครับ ถ้าแม่นๆผมก็อาจจะโดนครับ นี่นะครับดูก่อนนะครับ ให้ดูนะครับม็อบตัวเดียวนะครับ เลือดอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ damage อาจจะไม่มากนะครับ แต่ อัปเกรดท่านะครับ damage ก็เผื่อว่าพอตัวนะครับ ลองกันนะครับว่าเจอนะครับแบบอา ตัวที่นะครับเราแพ้ธาตุด้วยนะครับ จะไหวไหมนะครับ ดูนะครับดูนะครับ มีร้อยชีวิตก็ไม่พอนะครับอ่า นี่นะครับโดนเข้าไปนะครับ ในความสามารถการพายุก็จะประมาณนี้แหละครับ มีร้อยชีวิตก็ไม่พอนะครับ เจอนะครับ หนึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าปล่อยตัวก็เร็วดีนะครับแต่ว่านะครับ มีแค่ไหนนะครับก็เอาชีวิตมานะครับ แทบจะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ สู้ไม่ได้นะครับไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับ ตัว ม็อบนะครับ เก่งเกินไปนะครับอาสู้ไม่ได้นะครับ คือถ้ายังไม่ใช่ความสามารถแบบ ที่เป็นนะครับประเภทความสามารถ แบบเฮือกสุดท้ายนะครับคือจะยังลำบากอยู่นะครับ แต่ก็ลองครับเจอ เบาหน่อยนะครับบาวล็อกนะครับ เป็นตัวธาตุปกตินะครับ ก็เจอนะครับบาวนะครับ ถามว่าแข็งไหมเกียร์ก็ เกียร์ดีนะครับ เกียร์ประมาณนี้นะครับเลือดน้อยนะครับ ถ้าโดด โดดกระโดดนะครับตายแน่นอนนะครับ แต่ว่านะครับเกียร์ก็จะทำให้นะครับมี damage ประมาณนี้นะครับ มาลองดูนะครับว่า เจอพวกนี้จะไหวไหม นี่นะครับ เจอบราวนะครับน่าจะพอรับมือได้นะครับ เพราะว่าตัวนะครับบราวล็อกนะครับ คือมันไม่ได้แพ้นะครับมันเสมอธาตุกันนะครับบราวก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับนี่ครับ ก็กระโดดได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัว เดนจินะครับยังไม่ มีความสามารถนะครับในการเปิดพรสวรรค์ด้วยนะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับกับความสามารถเก้าดาวตัวนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับสู้ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบเจอนะครับประเภทอื่นดูนะครับ แต่ว่านะครับจะ ไม่ใช้นะครับตัวที่เป็นพวกหยุดเวลานะครับ มันจะทำให้นะครับ เสียเปรียบนะครับออก damage ไม่ได้นะครับเวลาหนึ่งหนึ่งนะครับ มีตัวไหนไหม อ่าลอง เจอนะครับตัว ที่เป็นแบบตัวชนดูนิดๆนะครับ ลองดูนะครับว่าไหวไหมนะครับ เป็นนะครับตัวอนุวิทย์นะครับเก้าดาวแม็กนะครับ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเลือดนะครับสองร้อยห้าสิบล้านนะครับ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าสู้กันนะครับความสามารถก็ ถือว่านะครับอนุบิทถ้าไม่แพ้นะครับไม่แพ้ท่านะครับก็ถือว่ายังดีนะครับ นี่นะครับเริ่มนะครับ ปล่อยร่างอัญเชิญมานะครับ แต่ว่านะครับร่างอัญเชิญนะอ่าจะมีผลนะครับ ผลมากๆนะครับ เมื่อตัวนะครับอ่า power นะครับ ถ้าปลดล็อกนะครับ พลังนะครับ จะทำให้ตัวนะครับ พวกอัญเชิญนะครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า damage มันจะแรงกับพวกอัญเชิญนะครับ แต่ว่าต้องเป็นตัว power นะครับ นี่นะครับ ถ้าเจอแบบอ่าพวกธรรมดาเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ พวกตัวชนตัวแท้งนะครับ เจอได้สบายๆนะครับนี่ครับ นี่สู้ได้นะครับสบายนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ใช่ damage อ่าที่แพ้ทางนะครับ คือสู้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าบราวล็อกหรือว่าตัวนะครับบอสมืดนะครับ ก็ยังสู้ได้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าเจอธาตุไม้นะครับ damage อ่าธาตุไม้มีอัปเกรดธาตุนะครับ จะสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้ยังพอสู้ได้นะครับอ่ามาดูนะครับว่าพอนะครับ มาได้ระยะหนึ่งนะครับ จะมีติดไหม คนนี้ยังไม่ใช้นะครับ ดูระดับ top top นะครับ top สิบเขาจะใช้กันไหมนะครับ ยังนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เริ่มมีติดแล้วนะครับ ก็ใช้เกียร์อยู่ประมาณนี้นะครับ เกียร์กำลังดีเลยนะครับนี่ครับปลดล็อกทะลุสองด้วยนะครับนี่ครับ น่าจะทำให้ตัวนะครับ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ก็พลังกำลังดีนะครับ เขาใส่เป็นอะไรนะครับ ปล่อยตัวพลังชีวิตแร่นะครับ ก็ปกตินะครับ เริ่มแล้วนะครับอ่าสายนะครับ เพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับ คนอันดับหนึ่งนะครับ เอามาใช้งานแล้วนะครับ ถือว่านะครับอ่าเริ่มติด meta ได้บ้างแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ถ้าไม่เจอนะครับตัว damage ไม้นะครับ มีอัปเกรดธาตุนะครับ ก็สู้ได้นะครับ เป็นธาตุอื่นเราสู้ได้ แต่ว่าถ้าไปเจอนะครับตัวที่เรานะครับ แพ้ธาตุนะครับ เราจะลำบากครับเพราะเขามีอัปเกรดเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แค่แป๊บเดียวตัวละลายนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเป็นเฮือกสุดท้ายหรือว่าฟื้นพลังเฮือกสุดท้ายนะครับ จะดีสุดๆนะครับ ถ้าได้นะครับ น่าจะทำให้เก่งขึ้นได้แบบก้าวกระโดดนะครับ อันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ